สวัสดีครับวันนี้ครับเจอเทรด GOLD อีกครั้งหนึ่งครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน หก ครับ อ่ามาวิเคราะห์กราฟทองคำกันนะครับว่า ทองคำจะไปทางไหนนะครับ แล้วก็เอายังไงนะครับมา เดี๋ยวมาเรามาไล่โครงสร้างก่อนเลยนะครับ ว่าทองคำนะครับ ยังอยู่ในโครงสร้าง ขาลงนะครับ ยังอยู่ในขาลงอยู่นะครับ ผม ยังไม่ใช่ขาขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาตีโครงสร้างกันก่อนนะครับนี่ฮะ ก็ เกิดการอะไรนะครับ เกิดการเสียทรงขาขึ้นครับ ตรงนี้ฮะเป็นการ change of character ลงไปนะครับใน เอช โฟร์ ครับผมมาใน เอช โฟร์ นะครับวันนี้นะฮะแล้วเราได้ high ตรงนี้ครับ high ของเขาอยู่ตรงนี้ครับข้างบนเลยนะครับสำหรับทองคำนะครับอ่า แล้วเราก็เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วครับ เราก็มาหา low ต่อนะครับว่า low เขาอยู่ตรงไหนครับ เขาทำ inducement ตรงไหนนะครับ นี่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ครับที่ผมตีให้นะฮะนี่ครับ ทำตรงนี้ครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ตรงนี้ก็ยอมรับได้นะฮะอ่าแล้วก็ high เขาอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ high บนสุดเลยนะครับ แล้ว low เขาอยู่ตรงไหนครับ low อยู่ตรงนี้นะฮะ low อยู่ตรงนี้ครับที่ ที่ยังไงครับที่ ต้องทะลุผ่านไปให้ได้นะครับ ทะลุผ่านไปให้ได้นะครับนี่ฮะเห็นไหมครับนี่ low นะครับ เพราะว่ายังไงเป็น low ครับเขาทำ inducement ตรงนี้ครับเล็ก ๆ ตรงนี้ครับ นี่ฮะ เล็กๆตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะทุกคน ตรงนี้ครับ นี่ เดี๋ยวเราก็ได้แล้วนะครับสำหรับ inducement ของเราเล็กๆ ตรงนี้แล้วยอมรับเป็น low นะครับนะฮะโอเค <coughs> ตอนนี้ครับ ทองคำมีสิทธิ์ที่จะลงต่อนะครับ มีสิทธิ์ที่จะตรงลงต่อแล้วก็ต้องหลุดตรงนี้ด้วยนะครับ ต้องหลุด low นี้ด้วยนะครับ นี่ถึงจะเรียกว่าลงนะครับ ตรงนี้ครับเป็นอ่า liquidity sweep นะครับ เป็น liquidity sweep ก็คือ อ่ากวาดนะครับ กวาดไม้ กวาดไม้ buy นะครับ กวาด stop loss ไม้ buy นะครับ sweep นะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ liquidity sweep นะครับตรงนี้อ่าเห็นไหม sweep ลงไปนะครับ แล้วก็ อ่าเราให้ทองคำหลุดอย่างเดียวนะครับ ขอเป็นแท่งยาวๆนะครับ ขอเป็นแท่งยาวๆนะฮะหลุดลงไปนะครับ เป็นแท่งแดงๆยาวๆเลยนะฮะหลุดลงไปครับก็จะเป็นการ confirm นะครับว่าทองคำจะลงต่อนะครับนี่ฮะทองคำจะลงต่อนะครับนี่ฮะ แล้วเราก็เมื่อเขาลงไปแล้วครับ เราไม่เราไม่ใช่ว่าไป sell ตามนะครับ เราหา supply นะครับ supply supply เขาน่าจะอยู่โซนตรงนี้นะครับ ถ้าเขาหลุดนะครับอ่ารอหลุดอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ฮะ ใครที่จะเล่นนะครับ รอให้ทองคำหลุดอย่างเดียวครับ แล้วก็ กดนะครับ แล้วเราค่อยกดนะฮะสำหรับทองคำครับผมนี่ฮะผมว่าตรงนี้น่าจะเอาอยู่นะครับ รอให้เขาขึ้นมานะครับรอให้เขาย่อขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวเราให้เขาย่อขึ้นมาแล้วก็ นะครับ ทองคำทำทำทองคำนะครับ อ่าเขาจะทำแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะนะครับ ปุ้งนะครับ ปุ้งอย่างนี้ฮะ ปุ้งอย่างนี้แล้วก็ไงครับ ลงต่อเลยนะครับ นี่ฮะ ก็เป็น pattern อีก pattern หนึ่งครับที่ทองคำชอบทำกันนะครับนี่ฮะแล้วก็ลงไปนะครับ เตรียมกด sell กันได้เลยนะครับสำหรับทองคำนะฮะที่ high นี้นะครับผมนี่ฮะ ชี้ high นี้ครับที่ผมบอกไว้ให้ฮะนี่ฮะ high เท่าไหร่ครับรอให้เขาหลุดอย่างเดียวนะครับ ที่ตรงนี้ครับเป็นโซนอ่าอะไรครับ order block ตรงนี้ครับนี่ order block เป็นโซนที่หนึ่งเก้าสี่แปดนะครับถึง ถึงหนึ่งเก้าเท่าไหร่นะครับ นี่ครับเป็นโซน order block ของเรานั่นเองนะครับนี่ฮะหนึ่งเก้าห้าเจ็ดนะครับ ซึ่งจะเป็นการเล่น sell ลงไปนะครับ แล้วก็ ต้องรอให้ทองคำหลุดก่อนนะครับ หลุดแนวนี้ก่อนนะฮะ นี่ฮะ หลุดแนวนี้ก่อนถึงจะสวยนะครับ ถึงจะสวยนะฮะนี่ครับหนึ่งเก้าสองสี่นะครับ ตอนนี้แล้ว นะครับหนึ่งเก้าสองสี่ครับต้องหลุดให้ได้หรือเป็นแท่งแดงยาวเลยลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็หา pattern อ่า pattern sell รอให้เขาย่อขึ้นมาตรง order block ส่วนนี้ครับ แล้วเราค่อยกดนะฮะ นะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้จะกลายเป็น low ตรงนี้ก็จะกลายจะกลายเป็น high แทนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาหาตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับที่เขายังไม่ได้ทดสอบนะครับ ตรงนี้ฮะที่ สวยๆอีกโซนหนึ่งครับนี่ฮะเห็นไหมครับก็รอให้เขาย่อขึ้นมานะครับ อาจจะถึงหรือไม่ถึงไม่รู้นะฮะ ก็ยังไงก็กด sell ลงไปต่อนะครับนี่ฮะก็ในเมื่อเขาทำลายอ่ะหรือว่าเขาทำ lower low แล้วนะครับ รอให้เขาย่อขึ้นมาแถว supply นะครับ เราก็ค่อยกด sell กันลงไปนะฮะ โอเคครับตัวนี้ครับทองคำยังอยู่ในหน้าอ่าอะไรนะครับ ยังอยู่ในฝั่ง sell นะครับ ยังเป็นการทำ break of structure ขาลงนะครับ ยังไม่ใช่ขึ้นนะฮะ ถ้าทุกคนมองขึ้นนี้มองผิดนะครับ มองผิดนะฮะ อันนี้ก็ อ่าต้องหลุดตรงนี้ให้ได้นะครับ ผมแนะนำเลยต้องหลุดตรงนี้ให้ได้นะครับนี่ หนึ่งเก้าสองสี่ครับต้องเบรกลงไปให้ได้นะครับ ถึงจะเป็นอะไรนะครับ จะเป็นการทำ low นะครับ เป็นการทำ lower low ชัดเจนนะครับนะ นี่ก็เป็น change of character ไปนะครับนี่ฮะ ครับก็ยังเล่นในโน้มไปทาง sell นะครับไปทาง sell นะครับ แต่ใครจะ buy ไว้ก็ อันตรายนะครับสำหรับแนวโน้มขาลงแล้วคุณไปสวนเทรนนะครับ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้นะครับรอให้หลุดก่อนนะครับ ถ้าอยาก confirm นะครับรอให้แท่งแดงลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ ย่อขึ้นมาที่ หนึ่งเก้าสี่แปด หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ครับ แล้วกด sell ลงไปนะฮะนี่ครับ สองแนวครับ ตรงนี้ฮะ โอเคครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งครับที่ วิเคราะห์แบบจะได้ไม่หลอกเรานะครับใน time frame เอช โฟร์ นะครับส่วนนี้นะแล้ว หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจนะครับเป็นเรื่องที่ผมอธิบายให้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปต่อไปฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ